ผมไม่เคยเปิดเผยกับใครแล้วก็ผมเท่านั้นที่รับรู้ เพราะ ได้ยินกับหูของตัวเองแล้วก็เป็นคำจะเรียกว่าบัญชาหรือเป็นคำสำทับคำขู่ก็ได้ ว่าถ้า DSI ดำเนินคดี 99 ศพ จะทำการปฏิวัติ ซึ่งเกี่ยวข้องกับการดำเนินคดีนี้ และผมได้ถูกเรียกไป ที่ กองบัญชาการ ของทบ.นะฮะแล้วก็สั่งในเรื่องนี้ คนที่เรียกไปผมคงไม่ควรอาจเอ่ยชื่อ แต่เป็นนายทหารชั้นผู้ใหญ่มากและเกี่ยวข้องกับการปฏิวัติ ผมถูกเรียกเลยนะครับ เฮ้ยธาริต อย่าดำเนินคดี เรื่อง 99 ศพนะ ถ้าไม่ฟังกัน พวกอั๊วปฏิวัติ เหตุปฏิวัติมีการพูดกันเยอะ 9 ปีที่ผ่านมายังไม่ได้พูดความจริงกันชัดเจนว่าปฏิวัติเพราะอะไร พูดเรื่องจำนำข้าวบ้างจริงหรือเปล่า พูดเรื่องกฎหมายนิรโทษกรรมสุดซอยบ้างจริงหรือเปล่า แต่ที่แน่ๆปฏิวัติ ยังไม่ครบ 24 ชั่วโมง คนที่ถูกย้ายทันที คือนายธาริตอดีตอธิบดี DSI และนายอรรถพลใหญ่สว่างอดีตอัยการสูงสุดซึ่งรับผิดชอบดำเนินคดี 99 ศพ